ด้วยตัวของความยากลำบากเองก็เป็นสิ่งที่หนุนใจเราได้ และนี่คือการไถ่ถอนความทุกข์ออกไปจากชีวิต หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า redemptive suffering ครับผม สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาเรียนลวีด้วยกันในทุกๆเช้าวันอาทิตย์เวลา 9 โมงถึง 9 โมงครึ่งนะครับสำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมาเราก็ได้เรียนรู้ที่กำบังที่เข้มแข็งกับอาจารย์เมี่ยงไปแล้วนะครับผมสำหรับอาทิตย์นี้เราจะมาเรียนเรื่องของความยากลำบากในชีวิตนะครับผมหัวข้อเต็มๆนะครับ บอกว่าอย่าปล่อยให้ความยากลำบากที่เกิดกับเรานั้นเสียของหรือไร้ค่านะครับผมในพระธรรม2โครินธ์บทที่1ข้อ4นะครับผม ก็ได้หนุนใจเรา นะครับ แล้วก็บอกกับเราว่า พระองค์ผู้ทรงหนุนใจเราในความยากลำบากทั้งหมดของเรา เพื่อเราจะสามารถหนุนใจคนทั้งหลายที่มีความยากลำบากอย่างใดอย่างหนึ่งได้ด้วยการหนุนใจ ซึ่งเราเองได้รับจากพระเจ้าอีกครั้งนะครับ พระธรรม2โครินธ์บทที่1ข้อ4นะครับผม พระองค์ผู้ทรงหนุนใจเราในความยากลำบากทั้งหมดของเรา เพื่อเราจะสามารถหนุนใจคนทั้งหลายที่มีความยากลำบากอย่างใดอย่างหนึ่ง ได้โดยการหนุนใจ ซึ่งเราเองได้รับจากพระเจ้า หลายครั้งในชีวิตของเราเราเคยคิดใช่ไหมฮะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเงิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนก็ตามนะครับ นี่คือเป็นความยากลำบากนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของสำหรับเป็นวัยรุ่นนะครับ เป็นเรื่องของคู่พระพรเป็นเรื่องของความรัก เป็นสิ่งที่เป็นความทุกข์แล้วก็เป็นสิ่งที่ยากลำบาก บางคนอาจจะมีการแสดงออกมาที่บ่งบอกว่าเขาเสียใจหรือว่าเขาทุกข์ใจ แต่บางคนอาจจะเก็บไว้ด้วยตัวคนเดียว แต่ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านี้ก็เป็นความยากลำบากในชีวิตของเรา นะครับผม แต่พระเจ้าบอกว่าอย่าปล่อยให้ความยากลำบากนี้ที่เกิดขึ้นกับเรานั้นเสียของหรือว่าไร้ค่าไปในพระธรรม2โครินธ์บทที่1ข้อ4นะครับ คำว่าความยากลำบากนั้นมาจากคำว่า tribulation นะครับผมในภาษาเดิมนะครับหมายถึงทุกสิ่งที่เป็นความยากลำบากที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอะไรฮะความเจ็บปวดรวดร้าว ความทุกข์ทรมาน โรคภัยไข้เจ็บ อาการปวดอย่างรุนแรง ไม่ว่าจะเกิดจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่าอาจจะเกิดจากอุบัติเหตุอุบัติภัยนะครับ หรือว่าอาการกลัดกลุ้มใจนะครับ ทุกข์ใจนะครับผม หรือว่าเกิดจากการถูกข่มเหง หรือว่าเกิดจากปัญหาต่างๆบนโลกนี้นะครับ หรือว่าเกิดจากภัยพิบัติ หรือเกิดจากความกังวลใจหรือว่าความยุ่งยากใจนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยความยากลำบากในตอนนี้เนี่ยในความหมายเดิมของพระคัมภีร์ก็บอกว่าทุกอย่างเลยในบนโลกนี้ที่เป็นความยากลำบากหรือว่าความทุกข์ความที่เป็นที่อุปสรรคหรือว่าเป็นสิ่งที่เราเจอในปัจจุบันในชีวิตของเราทุกอย่างเป็นความยากลำบากในชีวิตของเรา นะครับผมอันนี้เป็นความหมายของมันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขณะที่เราเจอความยากลำบากในชีวิตของเรานะครับผมในอีกทางหนึ่งในอีกความหมายหนึ่งนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นในอดีตของเราใช่ไหมครับความยากลำบากที่เราเจอเมื่อวานก็เป็นอดีตของวันนี้แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอดีต แต่ว่าบางทีอดีตนั้นก็ย้อนกลับมาทำร้ายเราในอนาคตหรือว่าปัจจุบันของเราได้เช่นกัน พี่น้องที่รักเช้าวันนี้ถ้าเราพูดถึงความยากลำบากหรือว่าความทุกข์ของเรามันอาจจะไม่ใช่เป็นแค่ปัญหาที่เราพบเจอแล้วมันก็หายไปแต่มันอาจจะพูดถึงแล้วก็เจาะลึกไปถึงเรื่องของปมในจิตใจของเราก็เป็นได้ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นปมในอดีตของเราใช่ไหมผมอยู่กับเด็กๆนะครับคริสตจักรเด็กผมก็ได้เห็นเด็กๆเติบโตมีความสุขนะครับผมแต่ผมก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเด็กๆเหล่านั้นอาจจะกำลังมีปมหรือว่าอาจจะกำลังมีปัญหาอะไรในชีวิตของเขาหรือเปล่าและผมก็ไม่รู้ว่าพี่น้องแต่ละท่านมีปมหรือว่ามีปัญหาในชีวิตตั้งแต่เด็กใช่ไหมฮะจนปัจจุบันเนี่ยเรายังเก็บมันไว้หรือว่ามันยังซ่อนอยู่ในจิตใจของเราหรือเปล่านะครับแต่พระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ย หนุนใจกับเราว่า พระเจ้าหนุนใจให้เราผ่านความยากลำบากนี้ด้วยพระวจนะของพระเจ้าคืออะไรครับคือพระสัญญาที่ว่าพระเจ้าจะให้เรา ได้รับการหนุนใจที่มาจากพระเจ้าใช่ไหมครับในวรรคที่หนึ่งบอกว่าพระองค์ผู้ทรงหนุนใจเราในความยากลำบากทั้งหมดของเรา แล้วก็อย่างที่สองคืออะไรครับเพื่อเราจะทำไมฮะ หนุนใจนี่คือพระสัญญาของพระเจ้าที่ให้ไว้กับเราได้นะครับผมและก็ไม่ใช่เพียงแค่ สิ่งที่เราเอาชนะมันได้ด้วยตัวเองแต่ว่าพระเจ้าเป็นผู้มอบให้กับเราและ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่กับเราตั้งแต่เราเชื่อพระเจ้าใช่ไหมฮะก็ได้หนุนใจเราแล้วก็ช่วยเหลือเราเป็น กำลังหรือว่าเป็นกำลังที่เข้มแข็งที่อยู่ในจิตใจของเราที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยให้เราก้าวผ่านปัญหาเหล่านั้นได้ให้เราเอาชนะปมให้เราชนะความยากลำบากในชีวิตของเราได้ เพราะฉะนั้น เราต้องเข้มแข็งและยืนหยัดอดทนในการต่อสู้ในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ความยากลำบากที่เราได้พูดไปเมื่อกี้ใช่ไหมการถูกข่มเหงใน การรับใช้หรือว่า จากภัยพิบัติธรรมชาติโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นในปัจจุบันใช่ไหมจากปัญหาครอบครัวจากสิ่งที่เราพบเจอหลายๆอย่าง นะครับผมเราก็ต้อง เอาชนะแล้วก็เข้มแข็งและยืนหยัดต่อไป แล้วก็ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยกลับมาดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับ 2นะครับสิ่งที่เราได้รับจากความยากลำบาก เองก็กลายเป็นอุปกรณ์ที่ทำไมฮะลดความเจ็บปวดของเราได้เป็นเครื่องมือที่ถ่ายถอนพิษแห่งความทุกข์ของเราได้เช่นกันนะครับผม ถ้าเราเคยดูหนังจีนใช่ไหมฮะเราก็จะเห็นสังเกตเห็นว่าหนังจีนเนี่ยจะเวลาที่เขาโดนพิษนะครับ เข้าไปในร่างกายใช่ไหมหนึ่งก็คือจะไปหาหมอใช่ไหมแล้วก็ ไปรักษากับคุณหมอ อีกด้านหนึ่งนะครับผมเมื่อไปเจอคุณหมอเนี่ยคุณหมอก็จะผสมสมุนไพรที่ดีๆใช่ไหมฮะจาก ก็จะมีเกรดตั้งแต่ระดับล่างจนถึงเอาสูงนะครับโอ้โหแล้วก็เพื่อที่จะผสมเพื่อที่จะมารักษาคนที่โดนพิษใช่ไหมฮะแต่ถ้าสมุนไพรที่ดีๆเนี่ยข้อดีเต็มไปหมดเลยหรือว่าสมุนไพรชั้นดีเนี่ยไม่สามารถที่จะรักษาคนคนนี้ได้ คุณหมอหรือว่าถ้าเราเห็นในหนังใช่ไหมครับก็จะมีอีกด้านหนึ่งก็คือว่าเขาจะเอาพิษ ที่รุนแรงมากๆเท่าๆกับพิษที่คนคนนี้โดนเช่นกันมาเพื่อทำไมฮะ มาเพื่อให้เขากินแล้วก็พิษ ลบล้างด้วยพิษนะครับนี่คือสิ่งที่เวลาเราดูหนังจีนก็จะเห็นแบบนี้นะครับแต่ว่าในมุมมองที่กลับมาในทางของพระคัมภีร์พระคัมภีร์บอกกับเราว่าเมื่อเราเจออุปสรรคหรือว่าปัญหาความยากลำบากในชีวิตของเราเนี่ย บางครั้งมันก็เป็นสิ่งที่ถ่ายถอนความพิษของเราในอดีตใช่ไหมฮะเราเคยเจอปัญหาแบบนี้แล้วมันเป็นปมของเราเมื่อเราโตมาเราเจอปัญหาแบบนี้ซ้ำเข้าไปแทนที่เราจะเจ็บปวดหรือว่าจมดิ่งไปกับมันแต่ว่า สิ่งเหล่านี้เองเมื่อเรามองไปที่พระเจ้าเมื่อเราได้รับการหนุนใจจากพระเจ้าทำให้เราเห็นว่าอะไรครับทำให้เราเห็นว่าพระเจ้าได้ถอนพิษผ่านทางอุปสรรคหรือว่าปัญหาที่เข้ามาในชีวิตของเรานั่นเองและก็หลายครั้งใช่ไหมฮะความบาปก็ซ่อนอยู่ในจิตใจของเราใช่ไหมฮะแล้วก็ปมในที่นี้ก็คือเป็นปมที่เป็นความบาปด้วยบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของความอ่อนแอในทางฝ่ายร่างกายใช่ไหมฮะความอ่อนแอในด้านฝ่ายจิตวิญญาณที่เราเองไม่สามารถเอาชนะได้สักทีนะแล้วอยู่ๆพระเจ้าก็ให้เกิดเหตุการณ์บางอย่าง นะครับผมถ้าพี่น้องท่านใดตอนนี้ฟังแล้วรู้สึกว่าอยากจะแบ่งปันก็สามารถแบ่งปันกันเข้ามาทางคอมเมนต์ได้เลยนะครับ พระเจ้าก็ส่งเหตุการณ์บางอย่างเข้ามาในชีวิตของเราเพื่อที่ให้เราที่จะเผชิญแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้โหยากลำบากที่เราจะเผชิญสิ่งเหล่านี้ยากลำบากที่เราจะเอาชนะสิ่งเหล่านี้แต่เมื่อเราเผชิญแล้วก็เอาชนะมันมาได้ ก็จะเกิดเหตุการณ์คืออะไรเราสามารถเอาชนะปมในอดีตของเราความอ่อนแอที่เราไม่สามารถเอาชนะมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันได้ใช่ไหมครับนี่คือสิ่งที่เราเห็นถึงว่าแม้ว่าความยากลำบากบางครั้งมันก็ทำให้เราเป็นผลดีกับเราในชีวิตของเราได้เช่นกันแล้วก็ เมื่อเราเอง เอาชนะตัวเองได้สิ่งที่เราได้เรียนรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราเองสามารถที่จะ หนุนใจผู้อื่นได้ใช่ไหมครับพี่น้อง หลายครั้งเราไม่เข้าใจนะว่าคนอกหักเป็นอย่างไรใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่เคยอกหักมาก่อนใช่ไหมเราอาจจะรับฟังได้เราอาจจะช่วยเหลือเขาในระดับหนึ่งได้แต่ว่าคนที่เคยอกหักเนี่ยโอ้พูดถึงอกหักปุ๊บเขาจะเข้าใจทันทีเลยว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงเพราะฉะนั้น พี่น้องครับในอดีตเราเคยเจออะไรไม่สำคัญ เราเคยเจอปมปัญหาความทุกข์ยากลำบากหรือว่าตอนนี้เราเจออะไรไม่สำคัญแต่ว่าเรามองไปที่พระพรของพระเจ้าที่ซ่อนอยู่ว่าเราจะสามารถใช้ปมใช้อดีตของเราเนี่ยหนุนใจผู้อื่นได้อย่างไรนะครับผมเพราะฉะนั้นใน วรรคที่2นะครับใน2โครินธ์บทที่1ข้อ4พระคำของพระเจ้าก็ได้หนุนใจเราว่าเพื่อเราจะสามารถหนุนใจคนทั้งหลายที่มีความยากลำบาก อย่างใดอย่างหนึ่งด้วยการหนุนใจ นะครับผมนี่ก็เป็นการที่ให้เราเห็นว่าให้เราใช้ประสบการณ์ที่เราเคยเจ็บปวดที่เราเคยพบเจอที่เราเคยเอาชนะมันมาได้หรือว่าที่เรากำลังพบเจออยู่ตอนนี้นะครับสามารถแบ่งแล้วก็แชร์กันสามารถหนุนใจซึ่งกันและกันสามารถที่จะเป็นพระพรซึ่งกันและกันนี่จึงเป็นครอบครัวพี่น้องคริสเตียนครับพี่น้องแล้วก็อยากจะเห็นภาพนี้ในคริสตจักรของเราเช่นกันอยากจะเห็นภาพนี้ในพระกายพระเยซูคริสต์ในคริสตจักรของเราเช่นกันนะครับ แล้วก็ อย่างที่3นะครับที่เราได้รับพระพรก็คือว่า เมื่อเรา เอาชนะ ความยากลำบากนี้ได้ก็เป็นสิ่งที่สุดท้ายหนุนใจเรานี่คือเป็นการไถ่ถอนความทุกข์ของเราออกจากชีวิตของเราเช่นกันนะครับผม ประการที่3นะครับบอกกับเราว่าเมื่อเราตกผลึกแล้วมองกลับไปที่ความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นสิ่งที่เราพบก็คือว่าอะไรครับอันนี้กลับมาที่ตัวเราเองนะครับสิ่งที่เราพบคืออะไร เราเติบโตมากขึ้นไหมพี่น้อง เมื่อก่อนเราอาจจะล้มลงเราอาจจะพ่ายแพ้ต่อสิ่งเหล่านี้ง่ายใช่ไหมกับความทุกข์ที่เราเจอแต่เมื่อเราผ่านจุดนั้นมาได้เราเข้มแข็งมากขึ้นใช่ไหมครับเราอดทนมากขึ้นและ เราเข้าใจคนอื่นได้ดีขึ้น เราเห็นอกเห็นใจคนอื่นได้ลึกซึ้งมากขึ้นใช่ไหมครับและเราเข้มแข็ง ได้มากขึ้นใช่ไหมฮะแล้วก็ สุดท้ายมุมมองของเราจะกว้างมากขึ้นใช่ไหมจากเมื่อก่อนเราเจอปัญหาเรามองแค่ทางเดียวแล้วก็พอทางนั้นตันปุ๊บเราก็ทำไมฮะรู้สึกว่ามันมืด ไปทั้งโลกแต่ว่าเมื่อเราเอาชนะมันมาได้เราจะเห็นมากขึ้นว่าพระเจ้าจะเตรียมประตูบานใหม่พระเจ้าจะเตรียมทางใหม่ให้กับเราเสมอเมื่อเรานั้น มืดมิดและก็มองไม่เห็นอะไรแล้วเพราะฉะนั้นให้เราที่จะ อย่ากลัวหรือว่าเมื่อเราเจอปัญหาอุปสรรคตอนนี้นะครับหลายคนอาจจะกำลังเจอความทุกข์ยากลำบากจากพิษโควิดเศรษฐกิจย่ำแย่บางคนอาจจะ เจอปัญหาในเรื่องของโควิดก็คือหลายท่านนะครับผมที่อยู่ต่างประเทศนั้นก็ได้ติดโควิด ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องว่าอย่ากลัวนะครับผมแล้วก็ให้เราเชื่อมั่นใจและก็เมื่อเรา ผ่านพ้น โรคร้ายปัญหาเศรษฐกิจหรือว่าปัญหาต่างๆในชีวิตของเราเราสามารถที่จะหนุนใจคนอื่นได้ว่าเราผ่านมาได้ยังไงนะครับผม สุดท้ายนะครับผมพี่น้องให้เราที่จะทำสิ่งหนึ่งด้วยกันนะครับก็คือว่าให้เรา ปีนี้นะครับผมต้นปีนี้นะครับเราเขียนลงไปในสมุดของเราว่าปัญหาที่เราคาด ว่าเจอแล้วก็จะเจอแน่นอนหรือว่ากำลังเจอตอนนี้คืออะไร นะครับแล้วก็ให้เว้นไว้ข้างล่างนะครับอย่าเขียนเต็มนะฮะเว้นไว้หัวข้อต่อหัวข้อนะครับแล้วก็ให้เรารอดูว่าพระเจ้าจะหนุนใจเรายังไงและต่อไปนะครับผมเราเมื่อเราพระเจ้าหนุนใจเรายังไงแล้วนะครับเราจะหนุนใจผู้อื่นยังไงนะครับผมสเต็ปง่ายๆนะครับปัญหาที่เราเจอ ทั้งในอดีตหรือว่าปัจจุบันหรือว่าในอนาคตที่เรากำลังจะเจอนะครับเขียนไว้นะครับหรือว่าเราโน้ตไว้ก็ได้แล้วก็พระเจ้าหนุนใจเรายังไงนะครับผมแล้วก็ต่อไป เราจะหนุนใจผู้อื่น ได้ ยังไงนะครับผมพี่น้องที่รักขอพี่น้องอธิษฐานด้วยกันในเช้าวันนี้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้าใน2โครินธ์บทที่1ข้อ4ที่หนุนใจเรานะครับผม ขอให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดขอบคุณพระเจ้าสำหรับความทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้นในอดีตหรือแม้กระทั่งในปัจจุบันหรือจะมาในอนาคตขอนำให้ความทุกข์ลำบากเหล่านี้ที่เคยหรือกำลังเกิดขึ้นจะไม่เสียของหรือไร้ค่าขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะซึ่งเป็นพระสัญญาแห่งความหวังที่ปลอบประโลมใจ ขอบคุณ พระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ชูใจและฟื้นฟูใจและร่างกายให้กลับมาเป็นปกติได้อีกครั้งหนึ่งขอบคุณพระเจ้าสำหรับการแบ่งปันความทุกข์ลำบากที่เคยประสบให้ กับผู้ที่กำลังเผชิญความทุกข์ลำบากนอกจากจะหนุนใจผู้คนเหล่านั้นแล้วมันยังเป็นการกลับมาหนุนใจเราอีกครั้งด้วยมันเป็นการไถ่ถอนพิษแห่งความทุกข์ออกไปจากชีวิตของเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับการทรงสถิตของพระองค์อยู่ด้วย ในทุกๆความยังยากลำบากของชีวิตที่ผ่านมาและจะเข้ามาอีกครั้งในอนาคตขอฝากจิตวิญญาณและก็ ความทุกข์ยากลำบากทุกสิ่งชีวิตของข้าพระองค์ทุกๆคนไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ครับผมก็ขอเชิญพี่น้องนะครับอาทิตย์ถัดไปที่เราจะมาเรียนพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันอาทิตย์นะครับเวลา 9 โมงถึง 9 โมงครึ่งนะครับผมขอพระเจ้าอวยพรครับ